สวัสดีครับผมครูเอกนะครับเป็นประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องแรกเป็นรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับผม ก็กลับมาสู่ภาวะปกตินะครับเป็นการ อัดคลิปตรงวันเหมือนเดิมแล้ว <laughs> นะครับไม่เป็นการอัดคลิปแบบล่วงหน้าแล้วเพราะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะมีการอัดคลิปติดกัน3วัน4วันนะครับก็ เนื่องจากว่ามีภารกิจต้องไปทำนายที่ต่างจังหวัดนะครับก็เลยต้องอัดคลิปทิ้งไว้นะครับก็จะดูเหนื่อยๆนิดนึงนะแต่วันนี้กลับมาวันละคลิปนะครับซึ่งครูเอกมองว่ากำลังดีแหละวันละคลิปเพราะว่ามีการเตรียมข้อมูลอะไรต่างๆเวลาพูดมันจะได้โฟลว์ คือเวลาที่ครูเอกรีวิวหรือว่าครูเอกกำลังวิเคราะห์เลขสักเลขหนึ่งเนี่ยครูเอกมองว่า ถ้าเรากำลังโฟกัสกับ เลขวันนี้มันจะนั่งนึกถึงเลขวันนี้ทั้งวัน ที่เราเขียนสคริปต์ไว้แล้วก็นึกว่ามันจะออกมาพรั่งพรูซึ่งดูว่ามันได้ อรรถรส <laughs> ในการรีวิวมากกว่านะครับก็กลับมาพบกับครูเอกเป็นประจำนะครับวันละคลิปเหมือนเดิมนะโอเควันนี้เป็นเลขกลุ่มที่น่าสนใจนะครับที่ขอมาทางช่อง YouTube นะเป็นเลขกลุ่มที่ครูเอกมองว่าเอ๊ะจริงๆน่าจะทำตั้งนานแล้วนะแต่ทำไมถึงไม่ทำสักทีนะครับเป็นเลขกลุ่มที่ถ้าพูดถึงในตามตลาดเบอร์มงคลเนี่ยลงท้ายเลขเนี้ย ราคาสูงพุ่งปรี๊ดเลย <laughs> นะครับผมก็คือ9565นะครับ9565ครูเอกตั้งชื่อว่าความต่างที่ลงตัว จะเป็นอย่างไรในความต่างที่ลงตัวนี้เดี๋ยวมาชมรีวิวกันนะครับมาก่อนอื่นนะครับเราพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้กันก่อนนะครับเลขกลุ่มนี้ประกอบไปด้วยเลขคู่2คู่เท่านั้นนะเพราะว่ามันมีเลขซ้ำนะครับก็คือ5665นะครับก็มีแค่5665แล้วก็5995นะครับในตำแหน่งอ่ะมันมีแค่เลขคู่2คู่นะครับส่วนเลข3ตัวนะครับก็จะประกอบไปด้วยเลขกลุ่ม956 659นะครับแค่กลุ่มเดียวนะอีกกลุ่มนึงเลขซ้ำ565ไม่ทำนะครับก็สามารถกลับไปดูที่เลขคู่5665ได้เลยนะครับผมก็ทั้งเลขกลุ่ม3ตัวแล้วก็เลขคู่2ตัวคุยทำรีวิวหมดแล้วนะครับสามารถกลับไปดูย้อนหลังได้นะ ความต่างที่ลงตัวครับ ความต่างตรงนี้ครูเอกมองว่าเป็นแนวคิดของเขาอะนะครับว่า เขามักจะมีความคิดอะไรที่มันดู จัดแจงอะไรเป็นลำดับเป็นขั้นตอนแต่ว่าพอเอามานำเสนอพวกเราเนี่ยมันดูไม่เหมือนใครนั่นแหละนี่ที่ว่าความต่างที่ลงตัวเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาชมรีวิวกันครับ 9565 นะครับพูดถึง4ตัวท้ายก่อน นะครับ4ตัวท้ายลงท้ายเลข5ครับลงท้ายเลข5ทีเด็ดเลย เลข5นี่คือทีเด็ดของ หลายๆที่เลย5คือสติครูเอกพูดแทบทุกคลิปแทบทุกคลิปนะแต่บางคลิปอาจจะไม่ได้พูดเพราะมันอาจจะโอ้โหมันหลายปีแล้วเนาะ พูดแทบทุกคลิปหลังๆเนี่ยเลข5สำหรับครูเอกไม่ใช่สติ แต่เลข5คือเส้นทางแนวทางที่ไปสู่การมีสติได้ง่ายกว่าเลขอื่น เพราะฉะนั้นพอคุณมีเลข5เป็นท้ายเบอร์ปุ๊บ สิ่งที่คุณต้องทำคือโอเคมุ่งมั่นตั้งใจเพิ่มเข้าไปอีก นะว่าจะแบบจะคิดอะไรพิจารณาอะไรต้องทำไงบ้างนะครับไม่ใช่ว่าสมมุติว่าคุณคิดว่าเบอร์เนี่ยมันมีการใช้จ่ายเยอะนู่นนี่นะอุปกรณ์มีการใช้จ่ายมีแต่การแบบ ใช้กำลังอะไรพวกนี้พอลงท้าย5ปุ๊บเราจะมีสติเลยเราจะมีสติกับทุกอย่างมัน ไม่ใช่อย่างนั้น <laughs> นึกออกใช่ไหมต้องมาแนวทางหวยก็คือเลข5เนี่ยเป็นคนช่างคิดช่างพิจารณาทำอะไรเป็นระดับขั้นตอนต้องดูตัวเองก่อนว่าเอ้ยตัวเองเป็นคนแบบนั้นหรือเปล่าหรือตัวเองที่เป็นคนที่แบบ คิดปุ๊บทำปั๊บคิดปุ๊บทำปั๊บเนี่ยถ้ามีเลข5ตรงเนี้ยมันอาจจะขัดหรือเราจะรู้อยากจะลดความแบบคิดปุ๊บทำปั๊บลงแล้วปรับเป็นแนวเลข5อย่างเงี้ย ต้องบอกตัวเองก่อนนะว่าชอบแนวทางนี้ไหมถ้าชอบก็โอเคก็จบไปแต่ถ้าไม่ชอบหรือว่าคิดว่า หลายคนนะครับอันนี้คือประสบการณ์การทำนายนะหลายคนที่มีเลขท้ายอย่างเช่นเป็นของครูเอกมีเลข3ใช่ไหม บางคนมีเลข7เลข7มีความคล้ายกันอยู่เลข3เลข4เลข6เลข9เลข1อย่างเงี้ย พวกนี้เป็นเลขที่แบบตัดสินใจปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย มีความเด็ดขาดตัดสินใจด้วยความรู้สึกตัดสินใจด้วยสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆอะไรพวกเนี้ย พอมาเป็นเลข5ความรู้สึกแบบที่เราบอกว่าเลข5เขาจะมีการแบบ อ่านคำทำนายแบบไม่รอบด้าน ไม่ไต่ไม่ถี่ถ้วนดีพอเนี่ยนะครับก็ เวลาใช้ไปผมก็จะรู้สึกแบบ มันตึงอ่ะมันช้ามันเฉื่อยมันโอ้โหคิดอะไรเยอะมากคือมันไม่เป็นธรรมชาติตัวเอง พอมันเป็นธรรมชาติปุ๊บเราจะรู้สึกไม่ดีกับเลข5ไปเลย ซึ่งจริงๆเลขมันก็บอกทางไงแต่ถ้าเราบอกตัวเองว่าโอเคช่วงนี้ฉันเป็นคนที่คิดเยอะคิดมากคิดอะไรแบบโอ้ไม่ได้เรื่องเลยฉันควรจะคิดน้อยๆนะบอกตัวเองปั๊บกำหนดจิตที่ตัวเองปุ๊บเลข5เนี่ยมันจะเป็นแนวทางที่เหมาะสมแล้วล่ะเพราะว่าคุณต้องลดคุณอยากจะลดอยู่แล้ว ในสิ่งเนี้ย นึกออกใช่ไหมครับไม่ได้อ่านไปตามความหมายมั่วๆไปก่อนอะไรพวกนี้ว่าจะต้องงี้ มีความสำเร็จอะไรพวกเนี้ย คือแนวทางของเขาเป็นคนที่ช่างคิดช่างพิจารณาทำอะไรเป็นหลักเป็นขั้นเป็นตอนชอบความลงตัวเป็นที่ตั้ง อะไรไม่คงลงตัวแบบตัดสินใจประมาณว่าปัจจุบันทันด่วนไม่มีคนห้าท้ายไม่ค่อยมี นะครับอะไรก็ต้องคิดก่อนตลอดนะครับ นี่คือสิ่งที่เขาเป็นมันจะมีเด่นในด้อยด้อยในเด่นนั่นแหละนะครับอ่ะตำแหน่งต่อมาโชคดีนะครับเป็นเลข6ส่วนตัวคุณชอบนะเพราะว่าพอเป็นเลข6ปุ๊บไอ้สิ่งที่เขาพิจารณานั้นน่ะเขามักจะ เขาเรียกว่ากลั่นกรองออกมาในแนวทางที่จะนำเสนอคนอื่นได้อย่างเข้าใจได้อย่างลงตัวเขาชอบความแบบ คุณนึกถึงตอนที่เราเวลาไปเข้าห้างไหม คน65เนี่ยจะเป็นประมาณแบบ เวลาจอดรถที่ลานจอดรถมันจะมีเลนใช่ไหม เขาชอบจอดให้ตรงเลนไม่เกินอ่ะ เขารู้สึกว่ามันเอ้ยเขาทำมาเพื่อให้เราจอดพอดีนะเราก็ต้องจอดพอดีนะจะไม่มีเหยียบเส้นซ้ายเหยียบเส้นขวาไม่มี เขาจะค่อนข้าง คือไม่มันไม่ต้องเป๊ะแบบ ห่างตรงนี้5เซนตรงนี้1นิ้วไม่ใช่ขนาดนั้น <laughs> ก็คือ ยังไงอย่างนั้นน่ะ ขอให้มันพอดีเป็นที่ของมัน ประมาณนั้นน่ะเขาเป็นคนที่ทำอะไรมักจะ มีความพอดีอยู่เสมอประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ มองให้ง่ายสุด คุณนึกภาพคนที่แยกแบงค์ ออกไหมในกระเป๋าตังค์ตัวเอง ชอบแยกแบงค์เป็นระเบียบ แบงค์ร้อยแบงค์20อยู่ตรงนี้50อยู่ตรงนี้แบงค์ร้อยอยู่ตรงนี้500ตรงนี้แบงค์พันอยู่ตรงนี้ ไม่ได้ใส่มั่วๆนั่นแหละ คนที่มีแนวทางแบบเลข65จะประมาณนั้น มักชอบทำอะไรให้มันดูลงตัวดูแบบ พอดิบพอดีกะเวลาออกจากบ้าน 8 โมงเช้าไปถึงที่ทำงาน 9 โมงพอดี ถ้าออกสายกว่านี้มันก็จะไม่ตรงเขาก็จะเลยชอบกะเวลา จะลำดับขั้นตอนอยู่ตลอดเวลา นะครับ แน่นอนมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่บางคนมีความรู้สึกว่าอ้าวถ้าเกิดมันมีเหตุสุดวิสัยทำไง สุดวิสัยก็คือไม่ตอบโจทย์อะ <laughs> นึกออกไหมมันก็แค่นั้นอะมีเหตุสุดวิสัยเขาแก้ไปตามลำดับอย่างเช่น สมมติมีเหตุอุบัติเหตุนะครับเวลาชนกันรถชนกันเงี้ย ในตอนเช้าๆ เขาจะไม่แก้แบบว่าให้คนนั้นคนนี้มาทำตรงนี้ก่อนตรงนี้แล้วเขาจะออกจากที่เขาจะไม่เขาจะแบบว่าต้องรอนะรอประกันก่อนคุยกับตำรวจก่อน <laughs> ทุกอย่างต้องเป็นไปตามขั้นตอน พอขั้นตอนเสร็จ เพราะยังไงมันก็อุบัติเหตุแล้วไง ก็ต้องโทรไปลาหัวหน้าอะไรเงี้ย เป็นลำดับเป็นยังไงมีเหตุมีอะไรปัจจัยทุกอย่างลงตัวเป๊ะๆๆจะไม่มีแบบว่า คุณอยู่ตรงนี้เดี๋ยวให้ประกันผมมาเดี๋ยวคุณคุยกับคนนี้กันนะคุณ อะไรคือแบบไม่มีทิ้ง ทุกอย่างจะเป็นไปตาม step ถึงแม้ว่า step นั้นอาจจะไม่เป็นนะ ออกมาทำงานแทนที่จะไปทำงานรถชนพอดีเขาจะเป็นไปตาม step ชีวิต นึกออกใช่ไหมครับมันจะเป็นแบบนั้นชอบความลงตัว นะครับแล้วแก้ปัญหาแบบเป็นลำดับไม่ได้แก้แบบข้ามไปเลยนี่คือ65ตำแหน่งถัดมาเป็นเลข5อีก ความชัดเจนสูงมาก คิดยังไงเป็นลำดับไม่พอแถมถ่ายทอดอะไรเป็นลำดับด้วย เพราะนั้นคนนี้พลาดยาก ช่างพิจารณา ถึงแม้ว่าจะมีไอเดียในการจะทำสิ่งนู้นสิ่งนู้นเป็นลำดับเป็นขั้นตอนก็ตาม อยู่แล้วเป็นคือมันก็นอกจากจะเป็นลำดับขั้นตอนแล้วยังถ่ายทอดอะไรเป็นลำดับขั้นตอนด้วยคนนี้เวลาทำอะไรเลยพลาดยากมาก เหมือน เหมือนนักทานน่ะ นักทานคำว่าทานไม่ใช่นักกินนะหมายถึงว่า ผู้ตรวจสอบ ผู้ตรวจสอบชีวิต <laughs> ของตัวเองด้วยของคนอื่นด้วยเป็นนักตรวจสอบที่ดี คือโอเคจะแก้ปัญหานี้ต้องทำยังไงวางลำดับมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จปุ๊บถึงแม้จะตัวเองเป็นคนวางลำดับนะก็มีการพิจารณาต่อว่าโอเคที่ทำไปมันเป็นยังไงบ้าง มา QC หน่อยสิประมาณนี้ นะครับแต่จุดเด่นของกลุ่มเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่565ท้ายมันอยู่ที่เลข9ที่ตำแหน่งการทำงาน เขามักจะ ทำอะไรสมมติเขารู้อยู่แล้วว่าจะไปทางไหนแต่เขามักจะเลือกทางที่นำเสนอผู้คนนะ ให้ดูไม่ค่อยซ้ำใคร อย่างเช่น ผมยกตัวอย่างเวลาเรา เมื่อกี้เรายกตัวอย่างเรื่องของรถชนไปใช่ไหมอย่างรถชนอย่างเงี้ยเขาต้องมีลำดับขั้นตอนก็จริงแต่เขามักจะ มีบริษัท รับประกัน ที่เขาจะเลือกว่าโอเค ผมขอน้องผม คุณติดต่อที่ไหนได้บ้างประกันเนี่ยมันสามารถมีแนวทางในการทำงานแบบไหนได้บ้างเขาอาจจะแบบ มีสายตรงไปสู่ ตัวแทนประกันชีวิตที่แบบมีอุบัติเหตุใช่ไหมก็โทรไปหาน้องคนนั้นเลยไม่ต้องผ่านโอเปอเรเตอร์ไม่ต้องผ่านกองกลาง นึกออกเขาจะมีวิธีแปลกๆของเขาอะ ที่มันไม่เหมือนใครอะ โอเคบริษัทนี้โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมติดต่อน้องเขาเลยคุณมีเบอร์ไหมหมายถึงว่าโทรเข้าส่วนกลางคุณมีเบอร์ไหมล่ะแล้วน้องเขาอยู่ตรงนี้นะ ไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวผมโทรเช็คเองก็ได้ครับเพื่อมันจะได้มีอะไรเร็วขึ้น นึกภาพไหมเขาจะ อาจจะมีการแทรกแซง ระบบการทำงานแต่ว่าคือยังไงอ่ะทางบริษัทก็ต้องโทรไปแจ้งอยู่แล้วว่าจะต้องแบบ มีการโทรบอกน้องแล้วเนี่ยมีเบอร์ไหมครับเพราะยังไงยังไงน้องก็ต้องกับผมก็ต้องคุยกันอยู่แล้ว ผมขอหน่อยแล้วกันผมจัดการเองน้องมาตรงนี้ตรงนี้นี่มาถึงปุ๊บน้องทำงี้ นึกออกใช่ไหมบางทีก็เป็นนักจัดการอ่ะบางคนก็รู้สึกว่าเอ้ยมันวุ่นวายนะแต่ว่าสำหรับตัวเขาเขามองว่า เฮ้ยมันลงตัวดีมันแบบ เป็นอย่างที่เขาต้องการ นึกออกใช่ไหมครับทำให้รู้สึกว่าเวลาทำอะไรมันก็จะ ชีวิตเป็นไปตามลำดับของตนเอง รู้สึกโอเคกับ ความลงตัวเป็นหลัก นั่นแหละ นี่คือสิ่งที่9565เป็น คือไม่ค่อยเหมือนใคร แต่สุดท้ายก็คือมาลงตัวที่ใจตนเอง แต่บางคนจะมองว่าโห นี่ก็ตึงไปเลยดิ ก็แบบไม่เอาคนอื่นเลยสิ หรือว่า อะไรอะไรก็จะแบบจะต้องอย่างนี้เลยเหรอก็ประมาณนั้นนี่คือข้อด้อยของเขาเลย ก็ประมาณนั้นเลยมันต้องอย่างนั้นน่ะ ต้องอย่างนั้นเท่านั้น พลิกแพลงก็พลิกในสไตล์ที่เขาต้องการ แบบไปแย่งอะไรกันเนี่ยไม่แย่งจะแย่งเพื่ออะไร เขาจะมีลำดับขั้นตอนในหัวเขา ตึงอ่ะ <laughs> ตึงแต่ว่ายืดหยุ่นเพื่อตัวเองไม่ได้ยืดหยุ่นเพื่อคนอื่นเพื่อให้เรื่องมันจบเร็วถ้าตัวเองรู้สึกว่าไม่โอเคอ่ะไม่ ก็ไม่เปลี่ยน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าคนนำเสนอมาแล้วมันโอเคค่อยเปลี่ยน นะครับเขาจะไม่เหมือนใครตรงเนี้ยเขาจะไม่เหมือนใครว่า ไหนคุณเป็นคนแก้ปัญหาทำไมคุณไม่แบบลองแก้ปัญหาในสไตล์คนอื่นบ้างไม่เขาจะแก้ปัญหาในสไตล์เขาเอง เพื่อความเป็นตัวเขาเองอย่างลงตัวเท่านั้น นี่แหละผมมีความรู้สึกว่า บางคนมองว่าเลขนี้มันเป็นเลขแบบระดับมหามงคล9565เนี่ยโอ้โหมันต้องเจ๋งมากๆคือแน่นอนครับ คำทำนายภาพรวม แบบทั่วไปอ่ะ มันโอเค แต่พอไล่เรียงตามตำแหน่งอ่ะมันแล้วแต่คนชอบไงถ้าชีวิตคุณต้องการแนวลำดับแบบนี้แบบนี้แบบนี้ คุณก็เอาแบบนี้ไปแต่ถ้าชีวิตคุณต้องการแบบ ไม่ต้องการความเป็นลำดับต้องการการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเลขนี้ไม่ตอบโจทย์เลยนะเพราะเขาจะเฉพาะหน้าน้อยมาก เขาจะทำอะไรให้เตะเข้าประตูตัวเองก่อนเสมอ นะครับ คือแล้วก็ไม่ชอบทำนำชาวบ้านด้วยเวลาทำจริงๆอ่ะ แต่มันเป็นมุมดีคือมันตอบโจทย์ตัวเขาเอง แต่ถ้าเมื่อไหร่เขาเป็นคนที่ถ้าเกิดว่าเขาได้อยู่ในที่ที่เป็นที่ของเขาอ่ะเขาจะทำได้ดีนะ อย่างเช่นฉันจะไปเรียนโรงเรียนนี้ฉันจะต่อมหาลัยนี้ฉันอยากทำงานที่นี่ฉันสมัครงานและฉันทำที่นี่เลยเขาจะตั้งใจทำเต็มที่ในสิ่งที่มันเป็นรูทีนของเขาที่เขารู้สึกว่าโอเค ไปอยู่ที่ที่ตัวเอง ถูกที่ถูกเวลา ชอบอยู่ตรงนั้นชอบอยู่ถูกที่ถูกเวลา ไม่ชอบอยู่ผิดที่ผิดเวลาไม่ชอบการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบบเร็วๆแรงๆแต่ชอบอยู่ตรงนั้น นะครับแล้วก็จะไปต่างอะไรในที่ที่เขาชอบนั่นแหละ แต่จะไม่ต่างในที่ที่เขาไม่ใช่ สรุปง่ายๆนะครับประมาณนี้ความที่แบบแล้วแต่คนชอบไง มีความเป็นตัวเองสูงแต่ก็ สามารถไปปรับตัวในที่ที่ตัวเองต้องการจะอยู่ได้แต่ว่าถ้าเป็นในที่ที่ไม่ใช่ หรือทำอะไรที่ไม่ใช่จะไม่ทำ จะเฉพาะความลงตัวตัวเองเท่านั้นนะครับอ่ะนี่คือด้านหลังส่วนด้านหน้าอันนี้บุคลิกแบบ เรียบร้อยดูดี ถูกกาลเทศะน่าเชื่อถือ <laughs> นะครับแต่อาจจะไม่ใช่สายเสน่ห์นะแต่เป็นสายที่แบบเรียบร้อย สายมินิมอลแต่งตัวง่ายๆสบายๆแต่ดูดี ราชการก็ได้ เอกชนก็ได้หรือพนักงานต้อนรับที่ลักษณะแบบเหมือน ตามโรงแรมอ่ะแล้วมีชุดยูนิฟอร์มเขาอ่ะเนาะผมว่าเขาชอบแบบยูนิฟอร์มที่มันดูดีอ่ะ นะครับแต่งตัวประมาณนั้น ก็ถือว่าแล้วแต่คนชอบนะส่วนตัวผมเป็นคนชอบนะที่บุคลิกแบบเนี้ยผมว่ามันดูสะอาดตาดีมันดู ไปไหนมาไหนก็เข้าใจว่าคนนี้เขาทำอะไรแต่งตัวง่ายๆสบายๆดีนะครับอ่ะนี่คือด้านหน้ามันอาจจะไม่ตอบโจทย์หลายคนนะในเรื่องสายเสน่ห์แต่ถ้าเป็นสายแบบทั่วไปอ่ะแต่งตัวเรียบร้อยทั่วไปโอเคนะครับอ่ะนี่คือหน้ากับหลังนะครับ ฟังดูนะครับก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ ไม่ได้ขนาดนั้นนี่หว่ามันไม่ได้แบบเลิศหรูอลังการก็จริงครับแต่ว่าเนื่องจากว่าคำทำนายภาพรวม คนชอบไปฟิกอยู่ที่ว่าเฮ้ยไอ้56เนี่ยมันทำได้ทุกอย่างนะ แต่อย่าลืมว่าเขาทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำ แล้วเขาต่างในสิ่งที่เขาอยากจะต่าง นั่นคือเขายังยึดติดตัวเองอยู่ ข้อด้อยคือมันยึดติดตัวเองแล้วก็มีแนวทางของตัวเองเท่านั้น แต่นะถ้าแนวทางนั้นเป็นทางที่ดีก็ดีมากแต่ถ้าแนวทางนั้นมันแบบเหมือนยึดติดยึดมั่นถือมั่นมันก็เป็นการไม่ดีได้เช่นเดียวกันอันนี้แล้วแต่เราชอบนะครับแล้วแต่เราชอบ นะ ส่วนใครจะถามผมว่าว่า56มีคำว่าสนาดี59มีคำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอันนี้ผมขอข้ามไปก่อนแล้วกัน <laughs> ผมมีความรู้สึกว่า ผมข้ามพวกนั้นไปแล้วอ่ะ <laughs> ประมาณนั้นในคำทำนายสั้นๆของผมบางทีใครได้อ่านคำทำนายเวลาที่ผมพิมพ์ให้นะมันก็จะไม่มีคำพวกนี้ละเพราะผมมีความรู้สึกว่า มันเหมือนดึงให้ดูมันอวยเลขเกินไปนิดนึง อย่างเช่น56ผมจะใช้คำว่าจ้างพิจารณามากกว่าหรือ59ผมใช้คำว่าคิดเป็นลำดับขั้นตอนมากกว่าประมาณนี้มากกว่านะครับอ่ะโอเคนี่คือหน้ากับหลังเรื่องเสริมเรื่องต่อมานะครับเอาเป็นเรื่องความรักก่อนแล้วกันนะครับเงียบง่ายๆสบายๆใช้เวลาก็เป็นถ้าไม่ใช่เวลาก็ยังไม่รีบ ใช้เวลาจะคบใครนะอะไรใครต้องทุกอย่างมันต้องแบบอยู่ในสายตา คุยได้นะเปิดใจได้แต่ถ้าเกิดว่า จะคบกันเลยทันทีไม่ใช้เวลาหน่อยนะเลยใช้เวลาในการที่จะคบใครนานนิดหนึ่งมีสเปคในใจสูงนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องความรักไม่ใช่เรื่องของการเงิน อันเนี้ยจุดเด่นสุดก็คือบริหารจัดการเก่งมาก เต็ม10ผมให้10เลยเรื่องบริหารจัดการการเงินนะ แต่ถ้าถามว่าเลขนี้หาเงินเก่งไหม เต็ม10ผมให้6 ถึง 7ไม่เก่งครับ หาได้เรื่อยๆแต่ไม่เก่ง ไม่เก่ง ไม่เก่งระดับ8ระดับ9ไม่ถึงขนาดนั้นเขาคือแบบต้องเป็นงานที่ เขาเรียกว่าอะไรงานข้าราชการงานที่มันมี มนุษย์เงินเดือนอ่ะ มี ชัดเจนว่าถ้าผมทำสิ่งนี้ผมจะได้เท่านี้เท่านี้นี้เขาต้องรู้ระยะยาวว่าเขาจะต้องได้งานเนี่ยมันจะได้ยังไง นะครับมันเหมาะกับการที่ทำงานที่แบบอย่างนี้อยู่ แต่อีกมุมหนึ่งมันเหมาะกับคนที่มีเงินแล้วมากๆอย่างเช่นเจ้าสงเจ้าสัวบริษัทที่เติบโตมาระดับแบบว่าเกินพันล้านเป็นร้อยล้านพันล้านไปแล้ว แล้วอยากจะคงที่มันไว้ให้อยู่ในเลเวลนั้น เรื่องนี้จะตอบโจทย์เพราะเขาจะไม่ทำให้มัน down ลง สมมติว่าเขา บริษัทเริ่มจาก มี10ล้านลงทุน10ล้าน20ล้านไปก็ต้องทำมา10ปีละ ได้กำไรมา เป็นพันล้านละสมมตินะร้อยล้านพันล้านละ อยากให้มันอยู่ระดับนั้นตลอดเลขนี้ตอบโจทย์ เพราะคุณจะไม่ลงจากพันล้านร้อยล้านเนี่ย ลงมาข้างล่างเลยคุณจะรักษาระดับมันไว้ แต่ก็อาจจะไม่ได้พุ่งทะยานไป 2-3 พันล้านนึกออกใช่ไหมแต่คือจะอยู่ทางระดับเนี้ย ระดับนี้ตลอด คือเสือนอนกินอ่ะคือประมาณว่ามีแหละบริหารจัดการเก่งมากจะเข้าจะออกอะไรรู้หมด จะลงทุนอะไรกำไรแบบไหนอะไรไงรู้ว่าจะต้องได้คืน จะไม่ใช่แบบว่าลงทุนเพื่อความเสี่ยงจะน้อยมาก แทบจะไม่มีอะไรก็ได้คือลงทุนเพื่อให้เกิดความเสี่ยงเขาจะไม่มีเขาจะรู้สึกว่าทำแล้วเนี่ยต้องได้ตรงนี้รายได้ต้องแน่นอน เพราะนั้นเรื่องบริหารจัดการเต็มเปี่ยมแต่เรื่องหาไม่เด่นเพราะนั้นผมรวมมองว่าถ้าใครที่เป็นสตาร์ทอัพอยากเริ่มต้นอยากมีเงินเยอะๆแบบหาทีละเยอะๆเนี่ยเลขนี้ไม่ตอบโจทย์ แต่ถ้าคุณ ต้องการมองในมุมเดียวของเลขนี้คือ มองถึงว่าเอาไม่เป็นไรผมได้งานแบบเนี้ยผมได้งานแบบเป็น งานประจำอย่างเงี้ย เงินเดือน 15,000 เงินเดือน 20,000 อะไรพวกเนี้ย คนคนเนี้ย เงินเดือนแต่ละบาทจะออกยังไงจะเข้ายังไงเขาจะมีรายรับรายจ่ายตลอด นึกออกใช่ไหมครับก็คือเขาเป็นคนที่ดูแลการเงินตัวเองดีพัฒนาการเงินที่มีอาจจะไม่ได้หาได้หลายทางแต่ว่าเงินที่เขาได้จากงานประจำของเขานั่นแหละเขาบริหารจัดการดีทำให้จะใช้จ่ายอะไรเขาจะคิดตลอดคิดเสมอ มันก็เลยกลายเป็นเป็นนักเก็บหอมรอมริบที่เก่งแล้วกัน แต่อาจจะไม่ได้หาได้เก่งแต่เก็บหอมรอมริบได้เก่ง มีเงินมีทองจากการค่อยๆเก็บ ลองพิจารณาดูนะครับว่าเราจะชอบไหมนะครับ เลขกลุ่มนี้จะตอบโจทย์เรามากแค่ไหนเลขที่แบบโหถ้าลงท้ายเมื่อไหร่โคตรแพงแต่เอาง่ายนะถ้าเกิดว่าเลขกลุ่มนี้อยู่ข้างหลังก็จริง แต่ข้างหน้าเป็นเลขกลุ่มอื่น นะครับมันก็อาจจะแบบ มุมมองถึงจะเป็นแบบนี้ก็จริงแต่ว่าเปิดหน้ามารับเรื่องอะไรนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปอันนี้มันเป็นลักษณะของการ มองภาพรวมของเลขอันนี้คือผมมองภาพรวมเฉพาะกลุ่มนี้ถ้าอยู่หน้าอยู่หลังอยู่กลางแล้วก็เฉพาะกลุ่มนี้มันสะท้อนเรื่องไหนบ้างก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับ ก็เลขไหนมันดีก็ไม่ค่อยอวยหรอก <laughs> ก็จะทำให้เห็นนี่แหละว่า มันก็จะมีแนวทางของมันนั่นแหละอยู่ที่ว่าเราชอบมันไหมนะครับเลขบอกแนวทางครับคนกำหนดดีไลท์คือโชคชะตา คิดพูดทำดีนะครับ เลขเนี่ย ตอบโจทย์คุณแน่นอนนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ครูเอกด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านโชคดีนะครับมีเงินมีทองสุขภาพแข็งแรงไอ้เรื่องนี้ผมให้ได้นะอาจจะไม่ได้ตรงกับเลขหรืออาจจะตรงก็ได้นะครับขอให้ ทุกท่านมุ่งมั่นในการทำความดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณแน่นอนบุญบารมีวาสนามาถึงท่านแน่นอนนะครับขอให้ท่าน ดำรงไว้ซึ่งศีลห้านะศีลห้า นะครับก็ ไม่ว่าจะเลขอะไร ดีแน่นอนครับผม <laughs> สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ